กลับเข้ามาจะเจอกันต่อนะคะ Motoring on Air ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปไม่ใช่ดิฉันกับคุณไปแต่เป็นคุณเจค่ะ
ครับ
จะพาเราไปดูร้านเสื้อร้านของแบบอุปกรณ์ของแต่งทั้งหลายของ alpinestars
แต่ก็จะเน้นจริงๆรถยนต์ก็ได้แต่ว่าแต่ว่าหลักๆก็จะออกแนวไปทางทางมอเตอร์ไซค์
อืม อ่า
หมายถึงทาง alpinestars นี่นะครับ
ค่ะ
คุณเจนี่คือถ้าถ้าหมอเสงนี่ให้สมุนไพรใช่ไหม
อ่ะคุณ
จะเล่นเหมือนกันใช่ไหม
คุณเออเออเออ
ผมเล่นก่อนขอโทษ
เอาคุณจะเล่นเออคุณจะเล่นซะก่อน
อ่าคือถ้า ถ้าสมุนไพรไปทางหมอเสง
เออแต่ถ้า
พวกบิ๊กไบค์
เออ
ก็ต้องคุณเจ
คุณคุณเจเท่านั้นเออแต่บางทีคุณเจก็ไม่ได้ไปบิ๊กไบค์อย่างเดียวนะ
อ่า ทำไมฮะ
บางทีคุณเจเขาก็มาแบบเวสป้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีนะเอา
แนวลุยไง เออ
เอาเป็นว่าเรื่องมอเตอร์ไซค์ยกให้คุณเจละกัน
ครับ
นะคะอ่ะรวมไปถึงนี่ด้วยนะคะที่วันนี้คุณเจพาไปนะคะสำหรับ alpinestars Auto Flagship Store นะคะจะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
ครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ alpinestars นะครับ ซึ่งที่มาที่ไปของแบรนด์เนี่ยครับจะมีความเป็นมาอย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันครับเพื่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเจ
ที่มาที่ไปของแบรนด์ alpinestars ครับพี่เอิร์ธ
แบรนด์ alpinestars เป็นแบรนด์จากประเทศอิตาลีนะฮะ ซึ่งเราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องผลิตภัณฑ์ในการส่งเสริมความปลอดภัยในการขับขี่ของรถ สอง ล้อและ สี่ ล้อ โดยผลิตภัณฑ์เนี่ยจะถูกการดีไซน์แล้วก็พัฒนาจากประเทศอิตาลี เมืองโอโซโล แล้วก็ที่ แอล เอประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับ
ซึ่งเขาจะมีทั้งระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็การทำงานร่วมกับนักแข่งระดับโลกในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทุกๆ ปีฮะ
อืมครับผมกับการเริ่มเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยอะครับ ตอนนี้เราเริ่มมีเห็นมี flagship store แห่งนี้ด้วย
ใช่ ที่นี่คือ flagship store แห่งแรกนะฮะสำหรับ สอง ล้อในเอเชียนะฮะ
ครับ
ซึ่งเปิดตัวเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะมี Product ครบทุก Category เลยสำหรับคนที่ขับขี่ สอง ล้อ ตั้งแต่ Racing Street Custom Bike Touring Motocross นะฮะ ซึ่งอันนี้จะเราจะจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทุกประเภทสำหรับผู้ขับขี่ สอง ล้อแทบจะทุกประเภทเลยครับ
ครับผม และในส่วนของ สี่ ล้อล่ะครับ ตอนนี้เราเริ่มหรือยัง
สี่ล้อเราก็มีจริงๆแล้วสี่ล้อเนี่ยเราทำการเปิด flagship ไปเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะสำหรับตัวสี่ล้ออย่างเดียวซึ่งเป็นที่แรก
ครับ
ของโลกเลยนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็สำหรับผู้ขับขี่ผู้แข่งขันโดยเฉพาะจะเป็น สอง ส่วนคือเป็นส่วนของ Racing แล้วก็ส่วนของ Karting นะฮะ
อืมในส่วนของความโดดเด่นผลิตภัณฑ์นะครับพี่เอิร์ธ ของ Alpine เนี่ย คนจะเป็นที่รู้จักในในด้านในด้านไหน
ในด้านเทคโนโลยีแน่นอนนะฮะ
หลักๆเลย
แล้วก็คุณภาพการใส่สวมใส่และสบาย รวมไปถึงการที่สร้างความปลอดภัยในการขับขี่ ซึ่งพัฒนาขึ้นทุกปีครับ
อืมสำหรับในมุมมองวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับกับการเข้ามารุกตลาดของ Alpine ครั้งเนี่ยครับเราเรามองทิศทางการทำตลาดยังไงบ้างครับ
คือตลาดถ้าในส่วนของ สอง ล้อนี่เป็นตลาดที่ใหญ่กว่าอยู่แล้ว เพราะว่าในส่วนของ สี่ ล้อจะเป็นตลาดสำหรับกลุ่มคู่แข่งขันเท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทาง Vespario ยังเล็งเห็นถึงการที่ว่าคนเราเนี่ยขับขี่เนี่ยควรจะส่งเสริมความปลอดภัยให้ตัวเองมากยิ่งขึ้นในทั้งสอง segment นี้นะฮะ และคนผู้ขับขี่เองก็สนใจมากยิ่งขึ้นในการที่จะหาผลิตภัณฑ์เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยให้ตัวเอง เราเลยเห็นกลุ่มตลาดตรงนี้ที่จะมีโอกาสที่จะโตมากขึ้นนะฮะ ซึ่งเราก็มีการวางแผนที่จะขยายการจัดจำหน่ายออกไปทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดผ่านทาง dealer ด้วยนะฮะ
ครับ อืมตอนนี้แผนการขยายเครือข่ายนี่ มีรายละเอียดที่จะพอเปิดเผยได้ไหมครับ
ก็มีบ้างนิดหน่อยอย่างถ้าตัวมอโตเองเนี่ยก็ค่อนข้างไปค่อนข้างเยอะละ ถ้าหัวเมืองหลักๆนี้ก็คือเริ่มดำเนินการนะฮะ
ครับ
เริ่มติดต่อไปเรียบร้อย ส่วนตัวมอเอ่อ auto เองสี่ล้อเองเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ก็คือตลาดยังไม่ใหญ่มากนะฮะ แต่ตอนนี้เราก็มี dealer ที่เราจะคุยด้วยอยู่แล้วภายในปีนี้นะฮะ
อืมโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ต่างๆของ alpinestars กันครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ของ alpinestars นะครับ ครับคุณน็อตสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เจครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เราอยากจะแนะนำนั่นคือสินค้าอะไรครับ
เอ่ออันนี้จะเป็นชุดแข่งอะครับผมชื่อชื่อว่า จี พี Tech เป็นชุดแข่งที่นักแข่งระดับโลกหลายๆคนใส่ อย่างเช่นมาร์คมาเควสฮอยโลเรนโซ
อืม
ดานิโรซาแล้วก็โจนาธานเลครับผม
ครับ ครับสำหรับความโดดเด่นของเจ้า Racing Suit ตัวนี้ครับคุณน็อต
ครับผม ก็ Racing Suit ตัวนี้ก็เป็น เป็นสูทที่มีความพิเศษก็คือเป็น ดีไซน์ที่ alpinestars เขาใช้เวลาคิดค้นมานานหลายปี
ครับ
แล้วก็จะมี pattern ของเขาที่ที่เป็นลักษณะโดยเฉพาะของ alpinestars คือเขาเรียกว่าเทคโนโลยี Dynamic Friction Shield ที่อยู่ที่ หัวไหล่ข้อศอกแล้วก็ที่เข่า
หัวไหล่
ซึ่งจะเห็นได้ว่าเวลาเวลานักแข่ง อยู่ใน tv เนี่ยมันจะเป็นจุดที่เห็นชัดที่สุด
อ่ะฮะ
รวมถึงมันเป็นจุดที่ ต้องสำคัญและต้องปกป้องมากที่สุดด้วย
อืม
ฉะนั้นเขาเขาดีไซน์ตัวนี้มาเพื่อเพื่อลดแรงกระแทก
ในสำหรับของ Racing Suit ของ Alpinestars เนี่ยราคานี่เริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เอ่อราคาตัวนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ สามหมื่น ต้นๆจนถึงตัวนี้ก็
ครับ
แปดหมื่น ครับผม
ก็ระดับมืออาชีพระดับโลกที่ใช้กัน
ใช่ครับ คือนอกจากผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับในการแข่งขันแล้ว Alpinestars เขาเขาก็เอาความรู้ของเขา ลงมาใส่ให้ชุดที่คนธรรมดาสวมใส่กัน จะได้เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ครับ ก็ในร้านเราก็จะมีให้เลือกตั้งแต่เสื้อแจ็คเก็ตหนังยันเสื้อแจ็คเก็ตผ้าแล้วก็ราคาก็จะมี สูงต่ำ ตามไปกันครับ
มีตัวไหนที่แนะนำที่ได้รับความนิยมมากเป็นพิเศษไหมครับคุณน็อต
เอ่อ ในประเทศไทยเนี่ยความนิยมก็จะเป็นเป็นรุ่นที่เป็นผ้า เพราะว่า ด้วยอากาศที่ร้อนในประเทศไทยของเรา ฉะนั้นลูกค้าก็จะเป็นจะเลือกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ฮะ คือมันจะมีจุดเด่นที่จะเหมือนคล้ายๆชุดแข่งอยู่ที่ไหล่แล้วแต่ว่ามันยังเป็นผ้าซึ่งช่วยระบายอากาศได้ครับผม
อืมนอกจากตัวในส่วนของเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็เห็นมีกางเกงด้วย
ใช่ครับ กางเกง กางเกงมันจะมีเราก็จะมีกางเกงที่สามารถใช้ใน ถนนแล้วก็สนามได้ เพราะว่ามี ที่แปะเซ็นเซอร์อยู่
ในส่วนของถุงมือล่ะครับคุณน็อตวันนี้มีตัวไหนมาแนะนำครับ
ก็ส่วนถุงมือครับ ตัวนี้ก็จะชื่อ จี พี Tech เช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นถุงมือที่นักแข่งระดับโลกก็ใช้เหมือนกัน อย่างมาร์คมาเควสอะไรอย่างเงี้ยครับที่ผมเคยพูดไปแล้ว ก็ความพิเศษของมันก็คือทำมาจากหนังจิงโจ้ผสมหนังวัว แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีผ้าเคปลาอยู่เพื่อเพิ่มความแข็งแรงครับผม
ครับ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้วัสดุเดียวกับตัวของ Racing Suit ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเรื่องของราคาถุงมือนี่แพงเหมือนอันนั้นไหมครับ
อันนี้หมื่นต้นๆครับผม แต่ว่าแต่ว่าคุ้มมากเพราะว่าลูกค้าที่เข้ามานี่จะลองใส่ปุ๊บก็ โดนกลับบ้านทุกคนครับ
โอ้โห ถือว่าได้รับความนิยมมากทีเดียวกับตัวนี้
<laughs> ครับผม ใช่ครับ
ขยับมาในส่วนของรองเท้าบ้างครับคุณน็อต เห็นมีผลิตภัณฑ์รุ่นต่างๆมากมายนะครับเอ่อเรามีตัวไหนที่จะแนะนำเป็นพิเศษไหมครับ
เอ่อ ตัวที่ผมอยากแนะนำในในส่วนของรองเท้าของ Alpinestars เนี่ยผมอยากแนะนำ Supertech
ครับ
Supertech R เพราะว่าเป็นรองเท้าที่นักแข่งเลือกใช้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นระดับโลกระดับประเทศหรือว่าผู้ที่ขับขี่เล่นๆจะเป็นจะเป็นรองเท้าที่เขาเลือกใช้มากที่สุดครับ
อืม การใช้งานนี่นอกจากถ้าเราเอาไปขี่ในสนามเนี่ยกับบนถนนกับการใช้งาน touring ทั่วไปสามารถไหมครับตัวนี้
เอ่อถ้าถ้าบนถนนแล้วก็ในในในสนามเนี่ยผมจะแนะนำแต่ถ้า touring เนี่ยผมจะแนะนำตัวอื่นจะดีกว่าเพราะว่าเพราะว่า property ตัวนี้มันอาจจะไม่กันน้ำจะจะไม่เหมาะกับการใช้งานสำหรับ touring ครับผม
อืมก็เรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์แต่ละรุ่นนี้ก็มีหน้าที่การทำงานแตกต่างกันไป
ถูกต้องครับต้องต้อง
ราคาเริ่มต้นสำหรับรองเท้านี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อราคาเริ่มต้นจะอยู่ หกพัน หกพัน ต้นๆครับผมจนถึงเกือบ สองหมื่น
ขยับมาในส่วนของออโต้สี่ล้อกันบ้างครับคุณน็อตเห็นบอกว่าเพิ่งเปิดด้วยตรงนี้เรามีสินค้าอะไรวางจำหน่ายบ้างครับ
ส่วนในร้านออโต้เราเนี่ยเรามีสินค้าสำหรับขับขี่รถยนต์กับโกคาร์ทครับผม สองสองประเภทนี้ก็ในร้านเราเราจะมีทั้งชุดแข่งถุงมือรองเท้าแล้วก็ชุดซับในรวมถึงกระเป๋า
อืม
สำหรับทั้งรถยนต์แล้วก็โกคาร์ทครับผม
ก็เรียกได้ว่าครบวงจรทั้งสำหรับสองล้อแล้วก็สี่ล้อทั้ง การแข่งขันและก็การใช้งานบนถนน
ใช่ครับก็เดินเข้ามาก็พร้อมขับได้เลยครับผม
ในส่วนของวันเวลาทำการที่นี่ครับคุณน็อตแล้วก็สถานที่ตั้งรายละเอียดเป็นยังไงครับ
ก็สถานที่ตั้งก็อยู่ที่โครงการ เอ สแควร์ ร้านของเราจะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่มครับผม
ครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณน็อตมากนะครับสำหรับรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ alpinestars ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
นั่นก็คือช่วงของ guru motoring ใครสนใจก็ไปกันได้นะคะคุณเจอุตส่าห์พาไปทำความรู้จักกันนะคะ
ก็ครบทั้งสองล้อสี่ล้อนะฮะแต่อย่างที่บอกว่ามันก็จะเน้นไปทางสองล้อมากหน่อย
ใช่ค่ะ สองร้อยซะเยอะกว่า
สนใจไหมครับ Racing Suit สักตัวละ แปดหมื่น
กราบ
<laughs> เอ้ยแต่เริ่มต้น สามหมื่น เอง
ไม่เองนะ
<laughs> โอ้โห ตัว
ปลอดภัยชีวิตปลอดภัย
ปลอดภัยนะครับแลกความปลอดภัยนะคืออย่างที่
อืม ค่ะ
ที่คุณเจเรียน
ค่ะ
ว่าก็เน้นเรื่องความปลอดภัย
ก็สำหรับคุณผู้ชายที่ชื่นชอบอยู่แล้วค
กับุ
ณผู้ชายที่ยังไม่ได้มีครอบครัวก็ดีค่ะ
ที่พูดกระทบตัวเองใช่ไหม
ค่ะ ก็ดีเพราะไม่ต้องไม่ต้องห่วงใครไงเออ
กระทบไปทางดูคติ อ๋อ เนี่ยเป็นปัญหามากนะคุณผู้ชมผู้ชายเดี๋ยวนี้จะซื้อบิ๊กไบค์นะ
อืม
ต้องแอบภรรยาซื้อ
ไม่ต้องแอบคุณดิฉันไม่ต้องแอบ
ล่ะของคุณก็ขออนุญาต
ดิฉัน ขออนุญาตเลยขออนุญาตเป็นเรื่องเป็นราวไม่เป็นไรทำประกันชีวิตไว้สูง
เรียบร้อยอืม ล่ะแต่หลายท่านนี่ที่ผมรู้จักนี่ต้องซื้อเสร็จแล้วต้องแอบไว้บ้านเพื่อน
ๆอ๋อ
ไม่บอกภรรยาว่าซื้ออ่ะ
เนาะ
แล้วนี่ก็คุณดูชุดชุดสูทเขาเด้
แล้วราคาชุดอีกก็เอาจริงๆนะ
สามหมื่นรองเท้าหมื่นหนึ่งถุงมือหมื่นหนึ่ง
ก็เปลี่ยนยางอีกเท่าไหร่
โอ้โห
อุปกรณ์แต่งอีกเท่าไหร่
แต่มันเป็นแบบความชอบไง
เออ
เออนะ
ถ้าเหลือก็ทำไป ช่วงนี้พักก่อน
เนี่ยผู้หญิงอย่างเงี้ยครับ
สักครู่ <laughs> เดี๋ยวกลับมาเจอเจอกันค่ะ